ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะครูชำนาญการ ข้าพเจ้านางสาวนิตยาสิงห์ยอง ตำแหน่งครูอันดับคศหนึ่ง โรงเรียนบ้านผือประชาพัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะนำเสนอผลงานประกอบการประเมินให้แก่กรรมการทุกท่านค่ะ ประวัติผู้ขอรับการประเมิน ข้าพเจ้าเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อายุ สามสิบสอง ปี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ โรงเรียนวัดชัยภูมิ ตำบลชายนา อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูอันดับคศหนึ่ง โรงเรียนบ้านผือประชาพัฒนา อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมอายุราชการ เก้า ปี งานที่ได้รับมอบหมายด้านการสอน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สาม จำนวนคาบสอน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติหน้าที่หลักในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ สี่ สาระ และกิจกรรมหลัก หก กิจกรรมในระดับปฐมวัย กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้แก่ กิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม กิจกรรมปฐมนิเทศ ประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมส่งเสริมโครงการน้ำดื่มสะอาด กิจกรรม Open House กิจกรรมสืบสานประเพณีไทยลอยกระทง ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำด้านงานวิชาการดังนี้ ดูแลห้องปฏิบัติการการงานอาชีพ ดูแลห้องอุปกรณ์ปฏิคม ดูแลสนามเด็กเล่นปฐมวัย หัวหน้าระดับปฐมวัยปีที่สาม งานทะเบียนวิชาการ สื่อนวัตกรรม ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำด้านการบริหารงานงบประมาณ โดยได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุ ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำด้านการบริหารงานทั่วไป ดังนี้ งานเลขานุการคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน งานจัดระบบบริหารและพัฒนาองค์กร งานส่งเสริมประชาธิปไตย งานส่งเสริมกิจกรรมนักเรียนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง งานปฏิคมและงานวินัยนักเรียน การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศและเสียสละเวลาให้แก่ทางราชการและนักเรียนอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ การรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ไม่แสวงหาผลประโยชน์จากทางราชการ ไม่เอาเวลาราชการไปหาประโยชน์ส่วนตัว เสริมสร้างความสามัคคีมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กรและชุมชน ตอนที่สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ ที่จะใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ของตนอยู่ตลอดเวลา ด้วยการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง โดยการอบรม สัมมนา จนทำให้งานที่ได้รับมอบหมายเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในหลักคำสอนของพุทธศาสนา ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานและนักเรียน โดยการนำหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาและในหลวงรัชกาลที่เก้า มาใช้ในการครองตน ทั้งกายวาจาและใจ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางในทางการเมือง รวมทั้งการมีส่วนร่วมในการส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งในโรงเรียน การเลือกตั้งสภานักเรียน โดยวางตัวเป็นกลาง และยึดถือระบอบประชาธิปไตย ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมของโรงเรียนและชุมชน ในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม โดยการเข้าร่วมกิจกรรมวันลอยกระทง กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมวันพ่อ กิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในวันขึ้นปีใหม่ เข้าร่วมทำบุญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ที่โรงเรียนและวัดจัดขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมและช่วยกันรักษาประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทย รวมทั้งปลูกจิตสำนึกที่ดีกับนักเรียน ในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนและท้องถิ่น ตอนที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติตน ในการดำรงชีวิตประจำวัน รวมทั้งการส่งเสริมสนับสนุน ให้ความรู้นักเรียนรู้จักการประหยัดและการอดออม การใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ มีความซื่อสัตย์สุจริต เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเสียสละ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมยิ่งกว่าประโยชน์ส่วนตน มีวินัยในตนเอง ตรงต่อเวลา ประหยัด มัธยัสถ์ และอดออม ตอนที่สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความภูมิใจและความศรัทธาในความเป็นครู และองค์กรวิชาชีพครู สนับสนุนร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีความรู้และความสามารถ เข้าร่วมการอบรมตามที่ทางโรงเรียน หน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่นๆจัดอบรม เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเอง และพัฒนางานวิชาชีพ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการ ในการนำเสนอผลงานในที่ประชุม และได้มีการนำความรู้ที่ได้จากการประชุมอบรม มาถ่ายทอดและเผยแพร่แก่เพื่อนครูในโรงเรียนเดียวกัน ตอนที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือนหรือหวังสิ่งตอบแทน ปฏิบัติหน้าที่การสอนอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา จัดวางแผนการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้จากหลายสถานการณ์ เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการเต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอและเท่าเทียมกัน พบปะพูดคุยกับผู้ปกครองในการช่วยเหลือและส่งเสริมนักเรียน จัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลอย่างครบถ้วนทุกด้าน ศึกษาค้นคว้าเพื่อสร้างองค์ความรู้ นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณด้วยความเต็มใจ มีระเบียบแบบแผนในการทำงานและการใช้ชีวิต มีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ เพื่อนร่วมวิชาชีพ และผู้รับบริการ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ สายงานการสอน ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการทำงาน และทุ่มเทให้กับการเรียนการสอน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และทำสื่อให้สอดคล้องกับผู้เรียน นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เข้ารับการประชุมทางวิชาการ การอบรม การสัมมนา แล้วนำมาต่อยอดในการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และผ่านการศึกษาดูงาน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สาม ผลการปฏิบัติงานสายการสอน ข้าพเจ้า ปฏิบัติการสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม มีผลการพัฒนาคุณภาพดังนี้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ก่อนเรียนและหลังเรียนในวิชาสังคม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคะแนนเฉลี่ยหลังเรียนเพิ่มขึ้นจากก่อนเรียน คิดเป็นร้อยละ สิบสี่จุดเก้าหก คะแนนทีเฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มขึ้นจากคะแนนทีเฉลี่ยของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดเจ็ดสาม ผลการพัฒนาผู้เรียนด้านอื่นๆ ผู้เรียนมีพัฒนาการด้านสุขภาพ ร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม ตามหลักสูตรและตามที่สถานศึกษากำหนด รางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลาและความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่ได้รับมอบหมายประสบผลสำเร็จ ส่งผลให้ข้าพเจ้า นางสาวนิตยาสิงห์ยอง ได้รับรางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ รางวัลควรค่าแก่การเชิดชูเกียรติ ให้เป็นครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ครูประถมวัย เนื่องในงานวันครู ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลควรค่าแก่การเชิดชูเกียรติ ให้เป็นครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เนื่องในงานวันครูประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพัฒนาคุณภาพ อันเกิดจากความทุ่มเท มุ่งมั่นพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีต่อผู้เรียน และพร้อมน้อมรับทุกคำแนะนำ ไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่นักเรียน ผู้ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบไป